พี่เอก
ถ้าหนูปั่นแรงหนูก็จะแปลกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วปั่นช้าๆค่ะไม่ไม่ต้องปั่นแรง ค่อยๆไปค่ะโอเค บอกเพื่อนนายหนูปั่นจักรยานไปไหน
ปั่นจักรยานเองค่ะ
ปั่นจักรยานเล่นเองค่ะ <laughs> เบรกได้แล้วครับ เราล้มใช่ไหม <laughs> ล้ม
นี่ไง
นี่ไงโอเคเอาปั่น
แผล อีกอันหนึ่ง
ปั่นแรงเลยล้มใช่ไหม
ล้มแม่นี่ไง
อ๋อตรงไหนนะโอ้เป็นแผลเลย
นี่
โอ้ครับเป็นแผลเลย
ในครั้งนี้ไม่มี
โอเคอ่าปั่นค่อยๆค่อยๆปั่นอย่าปั่นเร็วปั่นช้าๆปั่นช้าๆจะได้ไม่ล้มไง
ทำไม หนูหนูแค่เตะแบบนี้เนี่ย
<laughs> โอเคเอาปั่นมา
ปั่นไปปั่นมา
ปั่นเลย
ปั่นไปปั่นมา
เอาบอกเพื่อนๆหน่อยโอเคค่อยๆเลี้ยวอ่าหนูเลี้ยวอย่าเลี้ยวแรงนี่ค่อยๆเลี้ยวช้าๆอย่าเลี้ยวเร็ว ไปครับไปครับ
ถ้าถ้าอยากเลี้ยวอะอย่าเลี้ยวแรงเร็วช้าๆ
อืม
ถ้าอยากปั่นเร็วอะปั่นเร็ว
เหรอ โอเค
หนึ่ง
บึนบึน
มันเป็นจักรยานไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
<laughs> เลยเป็นจักรยานไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ อืม
พ่อไปหาน้องแฝดกันไหม
ยังค่ะน้องแฝดไม่อยู่บ้านค่ะ
เดี๋ยวน้องแฝด
น้องแฝด
ทำไมอ่ะ
น้องแฝดรถมารถมารถมาลบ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 จากนู้นลบจากนู้นลบจากนู้น <laughs> ลบจากนู้นลบจากนู้น
ไม่มีแล้วปั่นจักรยานเล่น
รถไฟฟ้า ไปไปทางนู้นเลยไปตรงนู้นกัน
ปั่นปั่นปั่น
ปานปานปาน
ปั่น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  ปั่น เอาไม่ถึงบ้านเลยเนี่ย
เอาก็ปั่นไปอีกสิ ครับว่าเลย บ้านน้องทาริกาครับกำลังสร้าง ระวังรถด้วยนะ <laughs> ไปอ่ะเลี้ยวกลับมา จะปั่นไปไหน มากัดเด้อทางผุน พี่แต้มไม่ได้มาด้วยพี่แต้มพี่แฮปปี้ไม่ได้มาด้วยระวัง ไปปั่น ได้ค่ะ
ปั่นจักรยานเล่นปั่นจักรยานเล่น
ปั่นจักรยานเล่น ไปแล้ว เอาบอกเพื่อนๆหน่อย หนูหัดปั่นจักรยาน
หนูหัดปั่นจักรยานเองนะคะ
เก่งไหมถามเพื่อนดิ
เก่งมาก
ปล่อยมือด้วย
หมาน้อย
มาหน่อย
หมาน้อยไม่กัด
มือกัดสีนี่มันเห่าอยู่แล้วนะ ไปปั่นไป
พี่แต้มมาแล้ว
พี่แฮปปี้มาแล้วพี่แต้มมาแล้วป่ะ พี่แฮปปี้ครับ
แฮปปี้
พี่แต้มก็ตังตามมา
แต้มแต้ม
ไปปั่นไป
แต้ม
มาแล้วไปเด้อ
แต้มแต้มแต้ม แต้ม มาตัวนึงมาแล้วนะ
โอ้มาน้อย เยอะเลย
หมาน้อยกับหมาใหญ่
<laughs>
หมาน้อยหมาสองตัว พี่แต้มกับเพนนี่มานะมาเตอร์ มาเตอร์ หนูอยากของแต่พี่ผม มาเตอร์
มาเด้อมาแล้วไป โอเค บรรยากาศทุ่งนาครับผม
มาเตอร์มาเตอร์
อืม
มาเตอร์
มาเด้อมาเด้อ
มา ไปไหนอ่ะ ไม่มาแล้ว
เข้าไปในป่าแล้ว ไปเรากลับได้ยัง ก่อนข้างบน
ยังมาเตอร์ มาเร็วมาเร็ว
อืม อ่ะมาสวัสดีเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบอก
มาเร็ว
อ่ะแล้วบอกเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
ไปเจอกันที่หน้าค่ะ
คลิปหน้าเราจะทำยังไงดีเราจะจะปั่นอะไร
ปั่นจักรยานไปรอบตรงนู้น
ไปรอตรงนู้นเลยโอเคปั่นจักรยานไปไปปั่นจักรยานที่ที่นาเนาะ โอเคอ่ะสวัสดีเพื่อนๆบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีฝากกดติดตามอะไรนะ
ช่องไทย
เออติดการทับตะไคร้แล้วก็
กดตาม
ติดตามแล้วก็
น้องออกแบบ
น้องออกแบบช่อง Tharika Story
นี่
ด้วยนะครับบ๊ายบายด้วยดิ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ยเจอกันค่ะ
ย เจอกันครับบ๊ายบายพ่อก็บ๊ายบายด้วย